ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมการช่วยเหลือชาวร้อยเอ็ดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอทุ่งเขาหลวงและอำเภอเสลภูมิ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำเตรียมการช่วยเหลือชาวร้อยเอ็ดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยมีพลตรีวรเชษฐ์ ชวนะนรเศรษฐ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ณ บ้านมะแว ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง บ้านอีก่ม ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง และสะพานชัยวาน ตำบลนาเลิง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดมีนโยบายให้แก่นายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เสี่ยงทั้ง 8 อำเภอ ที่มีลำน้ำชีไหลผ่านประกอบด้วย อำเภอจังหาร อำเภอเชียงขวัญ อำเภอธวัชบุรี อำเภอโพชัย อำเภอเสลภูมิ อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอพนมไพร และอำเภออาจสามารถ ในการติดตามสถานการณ์น้ำ การป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัย เพื่อเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำที่ไหลผ่านลำน้ำชีมา ซึ่งปัจจุบันน้ำได้ไหลบ่าเข้าพื้นที่ลุ่มต่ำสองฝั่งลำน้ำชีเขตอำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกันทรวิชัยของจังหวัดมหาสารคาม และเริ่มเอ่อล้นบริเวณริมน้ำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์และมวลน้ำดังกล่าวจะไหลเข้าสู่พื้นที่ร้อยเอ็ดโดยขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยในเขตพื้นที่อำเภอเชียงขวัญจำนวน2ตำบล10หมู่บ้านประกอบด้วยตำบลเชียงขวัญหมู่ที่1 2 3 5 9 และ10มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน73รายและตำบลพระธาตุหมู่ที่1 2 3 และ8มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน81รายและพื้นที่การเกษตรนาข้าวที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยถูกน้ำท่วมขังข้าวที่กำลังตั้งท้องประมาณ 1,158 ไร่เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนจำนวน154รายนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์น้ำในวันนี้เพื่อมาเน้นย้ำในการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำชีที่เป็นพื้นที่เสี่ยงให้เก็บสิ่งของขึ้นที่สูงและเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยจัดเตรียมศูนย์พักพิงให้พร้อมโดยทุกหน่วยงานจะต้องสนับสนุนช่วยเหลือระดมสภาพกำลังต่างๆและติดต่อสื่อสารกันตลอด 24 ชั่วโมงและหากเกิดอุทกภัยให้ดำเนินการสำรวจประชากรครัวเรือนการเกษตรประมงปศุสัตว์ที่ได้รับผลกระทบโดยต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน
อีกไม่เกิน3 วัน แต่มวลน้ำที่มหาสารคามตอนนี้ ประมาณ 1,500 1,700 เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำเนี่ยมันต่างกันเยอะ นั่นแสดงว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวน้ำที่มามันมองไม่เห็นภาพหรอกครับ แต่ให้นึกถึงขีดว่า ตอนปี 54 น้ำท่วมขนาดไหน นะครับ ถ้าเราจะรับมือต้อง ตอนนี้ที่บ้านดินดำ ท่านผบ.มทบ.ส่งกำลังทหารเข้าพื้นที่หมด เพื่อช่วยคุณลุงคุณป้าเนี่ยเคลื่อนย้ายข้าวของอพยพคนออก แต่ยังมีความ ก็พยายามแจ้งพวกเราตามปกติที่แข็งแรง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเป็นจุดเปราะ คนติดเตียง ใหญ่อายุมากชราการเคลื่อนย้ายลำบาก สู่ผู้สูงวัยติดอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็ น้ำท่วมออกมาไม่ได้ไปเสีย
แหล่งน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่เป็นที่รองรับ เราจะเรียกว่า
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ก็อยู่อันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นแก้มลิง มันจะคล้ายๆกับพื้นที่ของอำเภอจังหาร
เสลภูมิ
ที่ท่านเป็นพัน
สงสัยเขาพาไปดูเนี่ยใน
มันจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านนี้เลยครับของเสลภูมิที่ท่านไปครับ
ชีหลงน่ะ แล้วน้ำมันไปขังอยู่แอ่งไหนหรือขังตามลำนี่เลย
ครับตาม
ครับจะอยู่ในแม่น้ำกุดแชแสงผมครับเนื้อที่ประมาณ370กว่าไร่ครับผม ครับปีนี้ชลประทานจะมาขุดลอกให้ในช่วง 64-65 นี่ครับผม
ขุดสองขุดนี่ครับของชลประทาน ครับก็น่า
ดี
อันนี้มันอยู่ในเขต อยู่ในเขตของพนังอะไรเงี้ยถ้าน้ำชีล้นมันก็จะเข้ามาตรงนี้
ดี
ครับถ้าเราขุดลอกตรงนี้ปุ๊บน้ำชีเอ่อล้นเนี่ย เราก็สามารถมาเมื่อขุดลอกแล้วก็กักเก็บน้ำเป็นแก้มลิงทั้งสองจุดครับนายครับ
กักไว้ แต่ได้งบแล้วใช่ไหม
ได้งบแล้วครับได้งบแล้วครับของลงฟังก์ชัน
เดี๋ยว รู้หรอ ผมช่วยแต่ท่านต้อง นี่ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง
นี่ท่านกำนันตำบล
สวัสดีครับ แล้วคนนี้ล่ะ โอเค
พี่น้องฝั่งนั้นรอก่อนนะครับให้ท่านดู นะครับตรวจดูพื้นที่ข้อมูลในการที่จะต้องสั่งการบริหารจัดการ นะครับเกี่ยวกับการรับสถานการณ์น้ำท่วม
ตรงนี้มันใต้เขื่อนแล้ว
การชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดของเรานะครับเพื่อติดตามดังนั้น เรายังมีเวลาอีกนะครับ พี่น้องทางฝั่งทางเสลภูมิทาง หนอง
เดี๋ยวท่านไป
ตรงนี้
รวมพลยังไง
ระมัดระวัง
ของพี่น้องสามหมู่บ้าน
เตรียมตัว
ขี่เรือไป
ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับมาแต่ปี 62 นะครับ ที่วันนี้ท่านมาท่านเพื่อต้องการมาเยี่ยมเยียนเพื่อให้กำลังใจในเรื่องการรองรับน้ำจากด้านบน
จะมากระตุ้นด้วยว่า
ครับผมครับ
ตื่นได้แล้วเดี๋ยวทัพใหญ่จะมา
ตื่นได้แล้วอย่านอนหลับ ครับผม
กระตุ้นฮะนะ
ครับผม
ครับ แล้วทางนี้ล่ะเสื้อสวยๆเนี่ย
อสมประธานชั้นนางสุปานีปัสสังขโยประธานอสมตำบลนาเลิงค่ะ
เชิญครับ
ที่บอกว่า64หลังคาเรือน แล้วก็บ้านนาเลิง86หลังคาเรือนบ้านชาวบ้านกี่หลังคา90ใช่ไหมครับผม
แล้วทำยังไงบ้างแล้วเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้
ประกาศ
ไม่
ทางหัวใจข่าวให้พี่น้องเตรียมความพร้อม
ประกาศเตรียมความพร้อมให้กับชาวบ้านค่ะแล้วก็ตอนวันประมาณ เดือนที่ผ่านมา ปลายเดือนดิฉัน ไปเอากระสอบทรายกั้นที่หนองโดนที่น้ำชีมันไหลที่กระสอบพอดีล้นขึ้นมาพอดี ตอนนั้นเป็นจุดล่อแหลมมากค่ะท่าน
ท่านนายกช่วยได้ไหม เอาล่ะ นี่แหละขอแล้วเนี่ยขอกับผมต่อหน้า ทำให้มันแข็งแรงกว่านี้ ช่วยดูนิดหนึ่งจุดเปราะ ทำยังไง นะ อย่างนี้ครับที่มาตรงเนี้ย จะ อย่าโอยครับเรื่องจริง
ปี54หนักครับแต่ไม่เท่าปี62ปี62โพดุลนี่หนักมากเลยครับ
ใช่ ชลประทานนะบอกผมเองนะเท่ากับปี54นะครับหรือใกล้เคียงปี54ปี62โพดุลก็เหมือนกัน ระดับน้ำใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น ท่านมีเวลาอีก 4-5 วัน นะครับในการเตรียมรับมือ ลองดูปี62ว่าเราเคยทำยังไงมันท่วมขนาดไหน ตอนนี้หลายๆที่ ผมพยายามแจ้งบอกว่าริมฝั่งชีเนี่ยว่าน้ำจะมาเยอะนะ แต่หลายๆคนยังคิดว่ามันจะมาเลี่ยงอย่างนี้ มันไม่น่าจะหนักอย่างนี้ แต่นี่มันเป็นน้ำ นะครับแล้วบ่าเข้ามาที่ขอนแก่นแล้วท่วมทั้งเมือง ท่านแม่ทัพภาคมาตรวจพื้นที่ท่านเล่าให้ผมฟัง เราพยายามเตือนคนในพื้นที่เนี่ยว่าน้ำมามากนะ แต่มองไม่เห็น ว่ามันจะกระทบยังไง สุดท้ายพอเจอเข้าไปมันไม่ทันแล้วตอนนั้น เราโชคดีอย่างหนึ่ง ในปีนี้น้ำมันมาเร็วและมันจะไปเร็ว นะครับมันท่วมไม่เกิน5 วัน เดี๋ยวก็ลดแล้วอายุ คนป่วยติดเตียงจะทำยังไงถ้าไม่เอาออกมา ใครจะเข้ามาดูให้ตลอด ตามหลักสูตรนะครับหลักสูตรเราดู เราจะเก็บความเสี่ยง ต้องรับช่วงนี้ต้องเลือกตั้งแล้วนะครับ
ต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามสถานการณ์มวลน้ำในลำน้ำชีล้นตลิ่ง วันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์มวลน้ำในลำน้ำชีล้นตลิ่ง โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเอกภาพพลซื่อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายเกรียงไกรจิตธรรม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีมาตรการที่สำคัญให้นายอำเภอทั้ง 8 อำเภอ ที่มีพื้นที่ติดลำน้ำชี บูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการดังนี้ สำรวจข้อมูลบ้านเรือนราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและอาศัยอยู่ติดลำน้ำชี โดยให้แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีที่กำลังไหลเคลื่อนผ่านจังหวัดขอนแก่น เข้าสู่เขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ดตามลำดับ ให้ประชาชนทราบล่วงหน้า และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้ขนย้ายอพยพสิ่งของที่จำเป็น และมีค่าไว้บนที่สูงได้ทันท่วงที หากเกิดสถานการณ์ สำรวจข้อมูลกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในพื้นที่ประกอบด้วย ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยเรื้อรัง คนพิการ เด็ก รวมทั้งสัตว์เลี้ยงเป็นต้น โดยหากเกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ให้เร่งดำเนินการเคลื่อนย้ายอพยพกลุ่มเปราะบางก่อน เพื่อลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด เตรียมความพร้อมศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับรองรับผู้อพยพ หากเกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นในพื้นที่ให้พร้อม โดยจะต้องมีสิ่งสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เช่น น้ำ ไฟฟ้า ห้องน้ำ โรงครัว เป็นต้น หากเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่ให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ หากเกินขีดความสามารถให้รายงานจังหวัดทราบโดยเร่งด่วน เพื่อจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือ